รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ DR.CAR เหมือนเดิมครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีท่านจะได้พบกับพี่หมอ DR.CAR หมอรถประจำบ้านคุณครับในเรื่องของรถยนต์นั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าแล้วถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับในรายการวันนี้มีอะไรบ้างโอ้โหเยอะมากๆครับรับรองว่าท่านได้ประโยชน์ไปแน่นอนมีอะไรบ้างไปพบกันเลยครับ นี่คือเรื่องของตัวน้ำขาดน้ำหายน้ำแห้งทำให้ฝาสูบโก่งเครื่อง overheat เครื่องพังครับ เอาละครับวันนี้แฟนรายการได้ใช้ของดีแน่นอนครับมาแล้วครับกับเจ้าน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับ
ถ้ามียางรถยนต์ที่ไม่ต้องเติมลมอีกเลย และไม่มีวันแบนจะดีแค่ไหน สนับสนุนโดย คุณภาพยืนหนึ่ง เลือก เอ็น ไอ บี ดี มาตรฐานอะไหล่รถยุโรปที่ทั่วโลกยอมรับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงช่างสำคัญครับช่างประจำบ้านของคุณครับพี่หมอคือช่างประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีครับในเรื่องของการซ่อมรถครับวันนี้ท่านที่ใช้รถเกิน หนึ่งแสน กิโลไปแล้วหรือบางคันนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหกหมื่น กิโลก็เกิดปัญหาเรื่องนี้แล้วครับนี่คือเรื่องของตัวน้ำขาดน้ำหายน้ำแห้งทำให้ฝาสูบโก่งเครื่อง overheat เครื่องพังครับ ในเรื่องของระบบหล่อเย็นของรถยนต์นั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญรองจากเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเครื่องหายน้ำมันเครื่องแห้งหม้อน้ำในรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวอลูมิเนียมนะครับจะเป็นโลหะนะครับกับพลาสติกก็คือตัวไฟเบอร์ประกบกันนะครับอายุของเขาก็จะอยู่ที่แสนกว่าโลถ้ามีน้ำหายน้ำแห้งน้ำหยดให้ไปดูที่ใต้ท้องรถก่อนนะครับไปดูที่ใต้ท้องรถก่อนก้มดูครับว่า มีน้ำหยดไหมถ้าเราติดเครื่องเอาไว้ร้อนๆอุณหภูมิเกินแปดสิบองศาได้ยิ่งดีครับนะครับตรงนี้ก็จะดูเรื่องของน้ำหยดถ้ามีหยดนะฮะก็ชัวร์แล้วครับในเรื่องของ รั่วแน่นอนจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งนะครับข้อต่อท่อยางหรือว่าตาน้ำนะครับหรือว่าพวกโอลิงต่างๆในยุคสมัยนี้นะครับถ้ารถหมดประกันเรียบร้อยแล้วเขาจะไปทำเป็นอลูมิเนียมนะครับก็คือฝาครอบนี้เขาไปเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมได้ใช้ตัวรังผึ้งเดิมเพราะว่าตัวรังผึ้งเดิมนั้นเป็นอลูมิเนียมที่ระบายความร้อนได้ดีอยู่ยาวเลยครับนะฮะนี่คือถ้าสมมุติว่าต้องเปลี่ยนหม้อน้ำและก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับถ้าไม่เปลี่ยนของใหม่นะฮะก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเป็นของใหม่เบิกศูนย์นั้นชัวร์ ในการทำงานของระบบเครื่องยนต์นั้นใช้น้ำเป็นตัวระบายความร้อนนะครับเหล็กสีเหล็กครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเผาไหม้มีไฟทั้งนั้นเลยครับกับเรื่องในลูกสูบนะครับที่มีการสันดาปภายในนะฮะทำให้เกิดความร้อนน้ำก็จะเป็นตัวระบายความร้อนจะหมุนนะครับโดยปั๊มน้ำเนี่ยเป็นตัวปั่นนะฮะก็จะวิ่งผ่านในระบบต่างๆในเครื่องยนต์นะครับและก็ผ่านวาล์วน้ำนะฮะหมุนมาอย่างหม้อน้ำมาให้พัดลมไฟฟ้า ปั่นดูดความร้อนออกในยุคสมัยนี้ครับเขาจะมีพัดลมไฟฟ้าอยู่ด้านในนะครับนะครับถ้าเกิดว่า รถของท่านความร้อนขึ้นมันจะมี จุดที่เป็นเซ็นเซอร์โชว์อยู่ที่หน้าปัดอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับขอเสริมนิดนึงครับอันนี้ครับก็คือเรื่องของรังผึ้งหม้อน้ำนะครับถ้าเกิดว่า ท่าน เห็นแล้วแกะออกมาแล้วแล้วไม่รั่วนะครับก็เป่าหน่อยครับนะครับใช้ลมเป่าหน่อยเห็นไหมฮะพวกแมลงพวกอะไรเกาะเต็มไปหมดเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แกะหม้อน้ำออกมาใช้ลมเป่าจากด้านหลังนะครับตรงพัดลมไฟฟ้าน่ะเป่าย้อนออกไปนะครับมันก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีและก็แอร์ก็จะเย็นด้วยข้อห้ามเลยคือห้ามใช้น้ำฉีดครับ ถ้าน้ำฉีดเข้าไปเดี๋ยวไปโดนโดนพัดลมไฟฟ้า สูตรพี่หมอเลยครับนะครับก็คือมองหน้าปัดไว้ไม่เสียตังค์เยอะไฟจะโชว์ในเรื่องของตัว รูปน้ำขาดน้ำหายนะครับมันจะโชว์ขึ้นมาเลยครับเป็นรูป coolant จะไม่ให้น้ำหายน้ำแห้งน้ำขาดจอดรถไว้ตอนเช้าๆรถใครที่วิ่งเกินแสนกิโลไปแล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำดูท่านจะเปลี่ยนน้ำในหม้อน้ำนะครับในระบบหล่อเย็นทั้งหมดนะครับก็ทุก สี่หมื่น โลถึง หกหมื่น โลแล้วแต่สเปคของแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเขากำหนดมาให้ในคู่มือครับถ้าเกิดว่าเป็นรถปี สองพันสิบห้า ลงไปก็จะมีการใช้ coolant ผสมกับน้ำที่เป็นน้ำกรองนะครับไม่ใช่น้ำก๊อกนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าขยายความว่าถ้าใช้น้ำก๊อกน้ำประปาที่บ้านท่านโดยไม่ผ่านเครื่องกรอง รับรองว่าตะกอนตะกันเกาะฝาสูบเต็มไปหมดส่วนรถที่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นมานะฮะบางรุ่นบางยี่ห้อเขาใช้ coolant หรือน้ำยา ระบายความร้อนหรือว่าตัวน้ำยาหม้อน้ำอย่างเดียวครับ ตัวอุปกรณ์นั้นถือว่าสำคัญไม่แพ้กับเรื่องของหม้อน้ำเลยครับอุปกรณ์นั้นก็จะมีประเภทพวกนี้ครับนี่นะฮะคือตัวปั๊มน้ำ นะฮะปั๊มน้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็วิ่งได้ หนึ่งแสน กิโลนะครับบ้านเราเมืองร้อนอาจจะรั่วก่อนก็ได้ถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น ซีซี น้อยๆนะครับอย่างเช่นพวกหกร้อยห้าสิบ ซีซี หรือว่าพวกพันกว่า ซีซี นะฮะพวกนี้ก็จะอุปกรณ์ก็จะเล็กซีนเซิร์นก็จะเล็กลงด้วยพวกนี้ก็ทำให้น้ำหายน้ำขาดน้ำแห้งได้ตัวหนึ่งก็คือตัวสำคัญ ที่ทำให้พังโดยไม่รู้ตัวครับวาล์วน้ำนี่ ถ้าเกิดว่าวิ่งไปนานๆแล้วนะครับ แล้ววาล์วน้ำไม่เปิดก็ทำให้เครื่องยนต์นั้น overheat นะฮะอันนี้สังเกตได้ง่ายๆครับว่าเวลารถติดๆนั้น ความร้อนนะครับก็จะขึ้นปื๊ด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 หรืออีกอย่างหนึ่งวิ่งนะครับด้วยความเร็วความร้อนขึ้นตามวาล์วน้ำตายหม้อน้ำตันถ้าวิ่งเร็วๆแล้วความร้อนขึ้นตามไปตรวจดูสองอย่างนี้เลยครับหายแน่นอนครับนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับตัวท่อยางน้ำ ท่อยางน้ำนี่ก็มีอายุ หนึ่งแสน กิโลเหมือนกันนะครับแต่ว่ายุคสมัยนี้นะเขาพัฒนาไปแล้วก็อาจจะได้ประมาณสักแสนห้านะครับแต่ว่าเป็นบางค่ายบางยี่ห้อของรถยนต์ตามสเปคเขากำหนดมาให้นะครับบางยี่ห้อก็แสนโลบางยี่ห้อก็อาจจะได้ถึงแสนห้าหมื่นกิโลอย่าไปเสียดายไหมครับท่อยางน้ำถ้ามันบวมมันแตกก็ถือว่าเครื่องพังเหมือนกันครับรถรุ่นใหม่ๆ นะครับรถรุ่นใหม่ๆที่เป็น รถปี สองพัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบนะฮะขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นพวกท่อน้ำที่เป็นแบ็คไลท์ นะครับหรือพลาสติก นะฮะ จะเป็นพลาสติกนี่นะครับ ตัวนี้นะฮะ รถของท่าน ก็ต้องไปตรวจดูครับไม่งั้นท่อแบ็คไลท์นี่แตกประจำครับหรือ O-ring ตัวนี้ นะฮะก็จะแข็งตัวและน้ำก็จะ ไหลออกมานะครับหรือว่าจะหยดนะฮะอันนี้ก็จะโชว์อยู่ที่หน้าปัดน้ำหายน้ำแห้งน้ำขาดทุกอย่างมันจะรวมอยู่ที่หน้าปัดหมดนะฮะ ก็ย้ำเลยครับสูตรพี่หมอครับมองหน้าปัดไว้ไม่เสียตังค์เยอะก็คือมันจะโชว์อยู่ที่หน้าปัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวหลอดไฟขาดที่เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องขาดนะฮะก็เป็นสีแดงเรื่องของแบตเตอรี่ไม่ชาร์จไฟไม่ชาร์จก็เป็นสีแดงนี่แหละครับคือสิ่งที่ อันตรายที่ขึ้นอยู่หน้าปัดนะครับนี่แหละครับคือเรื่องของระบบระบายความร้อนถ้าเกิดว่าท่านปล่อยปละละเลยก็มีโอกาสที่จะทำให้เครื่องยนต์นั้น overheat หรือว่าฝาสูบโก่งได้นะครับอันนี้ไม่ยากเลยครับในการตรวจเช็ครถของท่านที่พี่หมอบอกเอาไว้ในช่วงต้นรายการขอ ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับเผื่อที่ท่านจะเช็คด้วยตัวเองได้ตอนเช้าๆมาตื่นมาอย่าเพิ่งติดเครื่องนะครับลองตรวจเช็คดูครับเปิดฝาหม้อน้ำดูว่าน้ำนั้นขาดหรือเปล่าเอานิ้วจิ้มลงไปนะครับนิ้วชี้จิ้มลงไปถ้าน้ำติดมือมาก็น้ำเต็มนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำหยดที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับถ้าเป็นในช่วงที่คันเกียร์อันนั้นคือน้ำแอร์นะครับอันนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่หลังกันชนหน้าไปยันบริเวณเครื่อง ใต้ท้องรถนะครับนั่นคือน้ำหยดแล้วครับท่านเห็นก่อนแล้วท่านจะประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้
น้ำมันเครื่องคือหัวใจของรถยนต์ และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม สูตรพิเศษที่คิดค้นโดยพี่หมอ doctorcar
ช่วงดอกเตอร์ดีวิวนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแน่ครับเพราะว่าเอาประโยชน์ในเรื่องของตัวคุณภาพและก็คุ้มค่ากับการใช้เงินที่ท่านจะเสียไปนะครับไปใส่กับรถของท่านนั้นต้องได้ประโยชน์แน่นอนครับสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งครับก็คือนี่เลยครับตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ ถ้าน้ำมันเครื่อง ขาดน้ำมันเครื่องหายน้ำมันเครื่องแห้งทุกอย่างที่เป็นการเสียดสีระหว่างเหล็กกับเหล็กนั้นเกิดการสึกหรอเกิดการเสียดสีเกิดการ ที่ต้องบอกว่าละลายหลอมติดกัน เรื่องของตัวโมเลกุลของเหล็กที่อยู่ภายในเครื่องเจ้าน้ำมันเครื่องนี้ เขาจะมีหน้าที่พิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นฟิล์มครับกั้นระหว่างเหล็กกับเหล็กนะครับเกิดการเสียดสีของโลหะระบบกลไกภายในเครื่อง รถบ้านก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็คือ Full Synthetic นะครับแล้วก็ Semi Synthetic ก็คือสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกึ่งสังเคราะห์นั่นแหละครับภาษาชาวบ้านก็คือเอาสองอย่างนะครับรถที่ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นที่วิ่งไม่เกินแสนกิโลนะครับตรงนี้ก็ควรใช้เป็น Full Synthetic นะครับหรือสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถใครที่วิ่งไปแล้วเกิน สองแสน สามแสน กิโลแต่แต่นะครับยังไม่กินน้ำมันเครื่อง ใช้เบอร์เดิมได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือเรื่องของตัวกึ่งสังเคราะห์ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นั้นก็เหมาะกับที่ใช้รถกินน้ำมันเครื่องนะครับกินน้ำมันเครื่องหรือรถเก่าครับวิ่ง สามสี่ แสนกิโลกินน้ำมันเครื่องแล้ว เพราะว่าตัวกึ่งสังเคราะห์นั้นเขาจะเป็นน้ำมันเครื่องที่หนืดนะครับที่หนืดกว่าตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนืดขึ้นนะครับก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นมีการสึกหรอมีกินมีการกินน้ำมันเครื่องแล้วนะครับเวลาวิ่งทางไกลๆ สองถึงสามร้อย กิโลแล้วก็ไปจอดพักนะครับและเช้ามาก็มาดึงน้ำมันเครื่องดูน้ำมันเครื่องขาดนี่แหละครับคือมีการกินน้ำมันเครื่องแล้วเช้าๆก่อนติดเครื่องเอานิ้วนะครับไปรูดปลายท่อนะครับถ้ามีแฉะๆดำๆก็แสดงว่ารถคันนี้น้ำมันเครื่องออกท่อไอเสียแล้วครับนะครับสาเหตุที่ออกจากท่อไอเสียหนึ่งก็คือเรื่องของยางซีลวาล์วอาจจะแข็งตัวเพราะว่าวิ่งไป สามสี่ แสนกิโลนะครับหรืออันที่สองก็คืออาจจะเป็นบูชนะครับของตัวเทอร์โบถ้ารถคันนั้นมีเทอร์โบนะฮะตรงนี้หรือว่าอาจจะเป็นแหวนลูกสูบนะฮะเป็นแหวนกวาดน้ำมันเครื่องกวาดไม่หมดมันก็ออกท่อไอเสียไปเหมือนกัน เอาละครับวันนี้แฟนรายการได้ใช้ของดีแน่นอนครับมาแล้วครับกับเจ้าน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับตอนนี้ก็ผลิตใส่แกลลอนเรียบร้อยแล้วครับมีแบบห้าลิตรกับหนึ่งลิตรครับนะครับก็ขอขยายความนิดนึงครับว่าน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม นั้น story เขาเป็นยังไงประวัติเขาเป็นอย่างไรครับนะครับตัวน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม นั้นพี่หมอเนี่ยได้ศึกษาได้ดูได้ต้องบอกว่าทดสอบมานะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับกับน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ตัวนี้และก็เป็นน้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐานของกระทรวงพลังงานที่จริงแล้วมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของอเมริกาเลยครับและพิสูจน์แล้วในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับใส่กับเครื่อง เค ยี่สิบ ของ Honda และก็ได้โพเดียมมาได้ที่หนึ่งมาด้วย นะครับตรงนี้โดยเครื่องยนต์นั้น เย็นและไม่ร้อนเลย ตอนนี้ก็ทุกคันนะครับที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนัน ใส่น้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม มามากกว่า สอง ปีแล้วครับที่ต้องใช้คำว่าพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นเป็นน้ำมันเครื่องที่พี่หมอนั้นเป็นผู้ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดและก็มีการอบรมมาและก็ได้ใส่ base oil อยู่ข้างในนั้นต้องบอกว่าเยอะมากๆตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์ของเขาอยู่ครับ เห็นไหมฮะ จะ มีคำว่า ดี ที เอ็ม ไม่ใช่แค่น้ำมันเครื่อง เอาละครับเดี๋ยวมาดูเจ้าไส้ในของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น base oil ที่เยอะมากๆนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่พี่หมอนั้น ได้มีการใช้จริงนะครับกับที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันมา และที่สำคัญครับน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลครับ นะครับนี่แหละครับรถแข่งในสนามใช้ได้รถบ้านนั้นใช้ได้สบายเลยครับโดยเฉพาะรถปิกอัพนะครับที่บรรทุกหนักๆและก็วิ่งเร็วๆที่แบบว่าโอ้โหแต่งเครื่องกันนี่ รถปิกอัพเอาไปใส่กันเยอะเลยครับชอบมากนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ลื่นนะครับเพราะว่าพี่หมอเองนั้นก็ใส่ในสนามแข่งมาแล้วนะครับกับ ตัวน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับ
น้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม พลังแรงแซงทุกการหล่อลื่น เคยหรือไม่รีบไปประชุมตอนเช้าแต่ดันเจอยางแบนหรือกำลังจะเดินทางไกลแต่ต้องจอดเติมลมกลางทาง ถ้าคุณเจอแบบนี้ลองนึกดูนะครับถ้ามียางรถยนต์ที่ไม่ต้องเติมลมอีกเลยและไม่มีวันแบนจะดีแค่ไหน วันนี้ ด็อกเตอร์ฟิวเจอร์จะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในนวัตกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนโลกยางรถยนต์นั่นคือ Michelin Uptis หรือที่เรียกกันว่ายางไร้ลม Uptis ย่อมาจาก Unique Puncture Proof Tire System หรือระบบยางกันรั่วที่ไม่ต้องพึ่งลม ใช้โครงสร้างยืดหยุ่นแบบวัสดุคอมโพสิตซึ่งรับน้ำหนักแทนการอัดลมเหมือนใยแมงมุมที่แข็งแรงแต่ยืดหยุ่น ข้อดีคือไม่ต้องเติมลมไม่ต้องกลัวแรงดันผิด ไม่แบนไม่รั่วไม่หยุดกลางทางบำรุงรักษาน้อยเหมาะกับรถ อี วี และเมืองอัจฉริยะ ตอนนี้มิชลินกำลังทดสอบจริงแล้วในหลายประเทศรวมถึงการจับมือกับ จี เอ็ม เพื่อนำมาใช้กับรถไฟฟ้าในอนาคต อย่างที่เราเคยรู้จักอาจกลายเป็นอดีตในอีกไม่กี่ปีนี้ ด็อกเตอร์ฟิวเจอร์ขอพาคุณไปสู่โลกของรถยนต์ที่ไม่ต้องพึ่งลมยางอีกต่อไป และถ้าไม่อยากตกเทรนด์อย่าลืมกดติดตามเราทุกสัปดาห์ doctorcar หมอรถประจำบ้านคุณ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือรายการ doctorcar ครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงสิบห้าทาง Workpoint ที วี ครับท่านผู้ชมได้ประโยชน์ไปแน่นอนและก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์แน่นอนครับอย่าลืมนะครับในเรื่องของรถยนต์ถ้ามีอาการสะดุดดับก็แก๊กหรืออะไรก็แล้วแต่ครับขับแล้วคอยสังเกตนิดนึงและท่านรีบเอาไปซ่อมรับรองว่าจะไม่เสียตังค์เยอะแน่นอนครับนะครับเอาละครับถ้าจะติดตามพี่หมอก็ไม่ยากเลยครับติดตามได้ทาง Facebook นะครับนี่แหละครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนั้นเต็มไปหมดเลยครับถ้าเกิดว่าท่านมีคำถามเรื่องของอาการรถนะครับต่างๆก็ฝากเข้ามาใน Facebook ด็อกเตอร์คาร์ได้เลยครับวันนี้หมดเวลาจริงๆครับวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้พบกันแน่นอนวันนี้พี่หมอ doctorcar และก็ทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านรถไม่เสียนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ